อาโกยพี่น้องเอ้ยธรรมชาติสะลึมสะลือมานี่บ่แดดพี่น้องเอ้ย อาโกย ก็เลยเข้าหัวเข้าสวนพี่น้องเอ้ยหาตัดหวายกอหวายนี่พี่น้อง กอหวายในหัวในสวนนี่ อาโกยสาวโว พี่น้องทางออกเลยทางออก แหนงน้องมันนี่ก็ทางออกกองไว้ก็สิจูดพี่น้อง กอหวาย <coughs> อาโกย แล้วก็ตัดได้หลายยอดเลยพี่น้องเอ้ย สอง สี่ หก แปดสิบ ได้สิบยอดพี่น้องเอ้ยหวาย หวายหวายพี่น้องหวาย ตัดหวายสิไปอั่นป่น ไปเผาแล้วก็ป่นเนาะแซ่บพี่น้องเอ้ยป่นใส่ปลาบ่ แล้วก็แกงแหน่พี่น้อง กับมักม่วงแหน่พี่น้องเอ้ย มะม่วงแหน่ มะม่วงไข่พี่น้องเอ้ยสุกแล้วมะม่วงไข่นี่พี่น้อง มะม่วงไข่อันนี้พี่น้อง มะม่วงต้นอันนี้พี่น้องเอ้ยมะม่วงก็เริ่มสุกแล้ว ฮ้อนบ่แดดนะฮ้อนพี่น้อง ออกแรงงานติเหือสาวโวโว <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเมื่อยเมื่อยเมื่อย นี่พี่น้องกอไผ่ก็มีหากบ่มีหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ในหัวในสวนนะ กกหมากไข่อันพี่น้องเอ้ยกนโพนอยู่มากดกขนาดเลยหมากไข่ หาก็เริ่มสุกพี่น้อง โอ้ย แดดแดดแดดฮ้อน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  พาเข้าหัวเข้าสวนตัดหวายแกงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็กอไผ่นี่หากบ่บ่มีหน่อมีแนวดอกพี่น้องกอไผ่ บ่มีหน่อมีแนวเลย โอ้ย ถางออกแล้วก็กองไว้ก็ไปจูด พี่น้องเอ้ย จูดแล้วแต่กิ่งก้านมันนี่ก็จูดถิ้มเนาะมันรกเด้ สางกอมันก็สางออกงามๆสางออกกอมัน ฮ้อนพี่น้องเอ้ยบ่แดดนังฮ้อน บ่ฮ้อนได้ใดออกแรงงานตัดหวายแต่ว่าสิบยอดเนาะมันสิบ่ฮ้อนได้ใด นี่กอหวายพี่น้อง ถางออกนี่ มากองไว้แล้วก็ จูดเป็นฝุ่นเนาะเป็นฝุ่นกอหวายอีกพี่น้องพี่น้อง งามงามกอหวายนี่ สูงลิบหัวลิบหาง อยู่สวนพี่น้องเอ้ย อยู่สวน อยู่สวน มาเด้อ มาเด้อ มาตัดหวายนำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจเด้อพี่น้อง ขอบใจเด้อที่เข้ามาชม ขอบใจหลายๆเด้อ งามบ่พี่น้อง ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ บ้านน้อยๆน้อยๆอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อก่อนเมื่อก่อนบัดนี้ อุปกรณ์มีก็มีเสียมพี่น้องเอ้ย เสียมนี่ กับพร้าเนาะ แนวตัดพี่น้อง ตัดหวายมีเสียมมีพร้า มันบ่ได้มีขากล้องก็เลยบ่ได้ฉายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งแต่ตอนตัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว บ่แดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่แดด อากาศสะลึมสะลือแต่ว่าร้อนอบอ้าว ร้อนอบอ้าวแล้วเป็น เป็นนำออกแรงงานอยู่ <laughs> ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อ บ๊ายบาย โชคดีโชคดี.